อีกประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับจะมีอัปเดตใหญ่ใน map งัดข้อนะฮะมีคนเล่นอยู่ประมาณแสนคนนะครับตอนนี้ตอนอัปเดตน่าจะมีเยอะกว่านี้นะวันนี้วันเสาร์ปกติแล้วเราต้องรอเพชรซิมนะฮะแต่ว่าวันนี้เพชรซิมไม่มีเดี๋ยวลองมาเล่นดูอาจจะลองมาเล่นดูนะฮะแต่ก่อนอื่นในแพ็คอีเวนต์นะครับที่เปิดไปครั้งที่แล้วผมฟาร์มมาแล้วนะฮะ200 ใบนะครับคือมันดีอย่างหนึ่งคือไม่ต้องซื้อก็ได้ถ้าเกิดซื้อเนี่ยแพงมากเลยนะ100 Robux ไอ้ 10,000 Robux นะครับ250 ใบผมฟาร์มมา200ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงฟาร์มตรงนี้ สู้2ตัวนี้นะฮะ สู้รอบหนึ่งก็ได้ใบหนึ่งรอบหนึ่งก็ได้ใบหนึ่งฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ตัวนี้นะครับ 0.01% คูณ 2,500 ตอนนี้สัตว์เลี้ยงสูงสุดที่ผมมีคือตัวนี้ยังไม่ได้รวมนะฮะคูณ500นะครับเก่งกว่าตัวนี้5เท่าแต่มันจะออกไหม มันประมาณไททานิกเลยนะฮะในเพชรซิมนะครับจะออกมาไหม Summer Cat อีกแล้วมันกดลบไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องไปลบเอง เสียตรงนี้แหละโอ้ mythical mythic mythic ก็ไม่เก่งนะ ต้องรวมอ่ะ เอามารวมเป็น huge ตอนเปิดไม่มีเสียงนะฮะ Summer Cat Golden ใช่มันมีเหมือนเพชรซิมเลยคือมีตัวใหญ่แล้วก็รวมเป็น golden ได้ด้วยนะฮะ คือตัวใหญ่เนี่ยเอามาทำเป็น golden ก็ได้นะถ้าเกิดมีตัวใหญ่หลายตัวเอามารวมเป็น golden ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมคนเล่นเยอะมากเป็นแสนเลย คือเยอะกว่าเพชรซิมเท่าตัวหนึ่งอะตอนเนี้ย อันนี้ boost วอยด้วยนะฮะวอยเนี่ยน่าจะเป็นตัวช่วยให้เปิดได้ตัวหายากๆง่ายขึ้นนะครับ อ่ะเปิดไปเรื่อยๆแล้วกัน จนกว่าจะได้ตัวดีๆมันเปิดช้ามากเลยเนี่ย แล้วเปิดทีละอันทีละอันโอ้โห 0.01 ผมไม่รู้ว่าในโซนล่าสุดเนี่ยกับตัวคูณ 2,500 อันไหนจะเก่งกว่ากันนะฮะ โซนล่าสุดแต่ว่าใช้วินในการซื้อสัตว์เลี้ยงเยอะ ผมมีอยู่2 billion เดี๋ยวค่อยไปซื้อ เรียกว่าฟาร์มง่ายแต่ว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้กว่าจะสู้บอส2ตัวนี้ได้คือมันก็ต้องเล่นมาเยอะเหมือนกันนะฮะ คือถ้าเกิดไม่มี game pass ไม่ได้ boost ไม่ได้อะไรเนี่ยเล่นยากอยู่ กว่าจะได้สู้บอส สู้แค่2ตัวเท่านั้น โซนล่าสุดยังสู้ใครไม่ได้เลยเปลี่ยนโซนดีกว่าไป อีก10ใบ10ใบเดี๋ยวเปลี่ยนโซน150ก่อน Legendary ออกมาเรื่อยๆ Mythical มาแค่ตัวเดียวฮะ มี Golden มาปรับปลายเล็กน้อยแล้วอย่างนี้คนที่ซื้อ 10,000 นี่คือแบบไม่เซ็งแย่เหรอเปิดได้อย่างนี้ ไม่ค่อยออกเลยอ่ะ 0.5% Mythic ตัวที่2 0.5 ยังไม่มาฮะ อันนี้ Legendary เอ๊ะหรือว่าผมได้แล้ว 0.5 ยังจำได้ว่ายัง รู้สึกว่ากระเป๋ามันจะเกือบเต็มแล้ว เพิ่มกระเป๋าคืออันไหนอันนี้ เพิ่ม250ช่อง ไม่มีเสียงอะไรเลยโอเคไป โซนต่อไป เพิ่มโชคทุกอย่างหมดแล้วนะฮะ game pass ก็ซื้อแล้ว boost แล้ว แต่ก็ยังไม่ออกครับ มาโซนนี้ตรงไหนดีๆบ้าง150อัน ฟาร์มตั้งนานเปิดแป๊บเดียว ไม่มีลุ้นอะไรเลย โอ้โห คิดว่าจะได้ไหมฮะ <laughs> เอาแค่ 0.5 ก็ได้นะ 0.5 มาสักตัวหนึ่ง คือถ้าเกิดเปิดยากอย่างนี้เนี่ย 2,500 คูณ 2,500 มันต้องแบบ เป็นตัวที่เก่งมากๆนะ คือต้องแบบโซนนี้สู้ไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าตู้โซนนี้คือแบบคูณ 3,000 4,000 ไปแล้ว อุตส่าห์เปิดได้ 2,500 นี่คือตัวธรรมดาด้วยนะ ยังไม่ได้รวม ไหนจะต้องรวมอีก Summer Cat มาเยอะมาก จะครึ่งหนึ่งแล้ว ยังไม่เห็นวี่แววของ 0.5 หรือ 0.01 เลย มันจะเปิดยากอะไรอย่างนี้ เปิดยากไปไหม เปิดยากไปไหม 200 ใบนะ Mythic โอ้โห ไม่พ้น mythic ฮะ โอ้ boost มันช่วยอะไรบ้างไหมเนี่ย มันควรจะออกแบบmythic หรือ legendary เยอะๆหน่อย นี่ออกแต่แบบ Summer Cat โอ้ โอ้โห Ultra Serpent โอ้โห โอ้ ดีที่บ่นบ่นแล้วมา เอาละฮะ คูณ 2,500 ดูสิ นี่คือตัวนี้ฮะ เท่ไหม อยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ย โอ้อยู่ข้างหน้านี่เลย อู้ ได้มาแล้ว work ครับฟรีไม่ต้องเสีย Robux ฟาร์มฟรีเปิดฟรี ดีมากๆ เอามาเปิดต่อมาเปิดต่อ เอารวมก่อนรวมก่อน มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ เปิดแล้วมันต้องได้บ้าง ไม่ใช่เปิดไปเป็น10 แพ็คไม่ได้อะไรเลย เอาละฮะ เดี๋ยวคืนนี้ อัปเดตมาเดี๋ยวมาเล่น ตัวยงตัวใหญ่นะฮะ เอาไปทำเป็น golden ได้ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยว่ากัน เปิดต่อก่อน โอ้ 0.5% ไม่มาแต่ 0.01 มาครับ แดดดวง ยังไม่หมดเลยนะ ยังไม่หมดเลยเหลืออีก100 กว่า ไม่สักตัวก็ได้ 2 ตัวไปเลย มาเลยครับ มาเลยครับ ไม่ว่าไม่ว่าน้องแมวไม่ว่า มาได้มาได้ โอ้โห อ่ะ 0.5 หน่อยสิ เอ๊ะเดี๋ยวนะมันเป็น huge ไหม รวมได้ไหม รวมได้ครับ รวมเป็น big ได้ คูณ 2,500 นะครับ โอ้โห อันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเล่นเยอะ คิดว่านะ พอเปิดได้ตัวใหญ่อะไรก็ดีไปหมดฮะ ตอนแรกว่าจะฟาร์ม strength แล้วก็เล่นโซนนี้ต่อนะฮะ แต่ว่าดูจากระยะเวลาในการเปิดแล้ว นานมาก เดี๋ยวเอาไว้รออัปเดตก่อนเดี๋ยวค่อยมาแล้วกัน มาเปิดที่เหลือให้หมดก่อน แดดดวง พอเปิดไปแล้วปุ๊บหายไปเลย ไม่มาอีกเลย ดีที่แวะมาเปิดนะ เดี๋ยวอีเวนต์หมดนะฮะ2 ชั่วโมง อีเวนต์นี้หมด ไม่รู้จะมีอีเวนต์ใหม่ไหม สักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่ง แต่เหมือนกับว่าเพชรซิมตอนนี้เขาจะไปอัปเดตเกมใหม่จริงๆนะฮะ เพราะว่า leak หลุดมาเนี่ยเป็นของเกมใหม่ ดูเหมือนจะเป็นของเกมใหม่ รู้สึกว่าจะชื่อ Happy Pet Game Happy Pet Game ชื่อไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ ได้มาอีกตัวฮะ แต่ 0.5 ยังไม่มา ชื่อมันไม่ค่อยติดปากเท่าไหร่นะ เพชรซิมคือมันเรียกง่าย Happy Pet Game มันเรียกยากไปหน่อย แต่อาจจะเปลี่ยนนะฮะ อาจจะยังไม่ confirm ว่าเป็นชื่อนี้ แต่ใน leak เขาเรียกกันว่า Happy Pet Game นะครับ สัตว์เลี้ยงอารมณ์ดี แต่ผู้เล่นหัวร้อน เปิดไม่ได้ เดี๋ยวลองรวมเจ้าแมวดู เจ้าแมว golden น่าจะรวมเป็นตัวใหญ่ golden ได้นะ Huge Golden ดูว่าพลังเท่าไหร่ ตัวปกติพลังไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่ที่เป็น golden น่าจะพอใช้งานได้อยู่ มัน mythic แล้วก็อะไรอ่ะ 0.5 เพราะว่าตัวสูงสุดคือโอเมก้านะฮะ ถ้าเรียกตามสไตล์ปกติคือ mythic godly omega นะฮะ สี่ใบสุดท้ายครับ สามใบสุดท้าย สอง สุดท้ายครับ มา อะไรมาปิดท้าย เจ้าแมว <laughs> โอเค ได้แล้วไม่เป็นไร โอ้ โชคดีมาก อ่ะ เคลมมา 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 มาให้หมดเลย แล้วก็น้ำยานะฮะ น้ำยาผมมีเป็นแสนเลยนะครับ infinite เลย ซื้อแพ็คอันนี้มา มีขายอีกไหม ก็ยังมีอยู่นี่ สี่แพ็คสุดท้ายเมื่อวานผมซื้อไปแล้วมันสี่แพ็คสุดท้ายได้ยังไง หลอกกันจะชัด รวมฮะ ได้เวลารวม ไม่มีอันเนี้ยรวมแบบ auto ต้องมานั่งกดเองแล้วมันดูยาก ระบบก็ยังไม่ได้ดีมากนะ มันดูยากมากเลย ไม่รู้ว่าตัวไหนคือรวมไปแล้ว ต้องมาคลิกทีละตัว ถ้าเป็น golden เนี่ยคือ boost จากเดิมอีก 50% ปกติเท่าไหร่ก็เพิ่มมาอีก 50% อันนี้ 5 ตัวพอดี โอเค ก็กลายเป็นตัวใหญ่ที่เป็น golden อ๋ออยู่ข้างล่าง ทำไมไปอยู่ข้างล่างล่ะ ฮะ golden huge คูณ 75 เอ้า แล้วอันนี้ทำไม huge ปกติคูณ 100 อ่ะ มันต่างกันยังไงเนี่ย อันนี้คือ huge ปกตินะฮะ huge ปกติคูณ 100 แต่ huge ที่เป็น golden คูณ 75 อะไรครับเนี่ย บวกเลขผิดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทำเป็น golden แล้วพลังลดฮะ ลบไปเลย โอ้อะไรก็ไม่รู้เออดีที่ตัวนี้ไม่ได้ไปรวมนะ ตัวนี้ไม่ได้รวม golden ใช่ไหมไม่รวมแล้วไม่รวมแล้ว รวม golden แล้วพลังหาย มีที่ไหนเนี่ย โอเค เดี๋ยวรออัปเดตเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะก็เรียบร้อยได้มาแล้ว โชคดีมากที่เปิดได้เมื่อกี้ Ultra Serpent นะฮะ นี่ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ